เพลงก่อนของ Moderndog ที่จริงแล้วคือเพลงเศร้า ไขปริศนาจุด3จุดหน้าชื่อเพลงได้ที่คลิปนี้
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส
ปมปริศนาจุด3จุดในเพลงก่อนของ Moderndog by จิรภิญญาสมเทพ
ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด
เพลงก่อนของ Moderndog คือเพลงที่พาให้ชื่อเสียงของวงเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักตั้งแต่มันถูกปล่อยออกมาเมื่อปี 2537 แล้วเพลงนี้มันก็ติดชาร์ตคลื่นวิทยุต่างๆอยู่มากกว่า 1 ปี แต่อันที่จริงเพลงนี้มันคือเพลงที่สมาชิกในวง Moderndog เองอ่ะเขาไม่ได้แต่ง แล้วก็มันไม่ใช่เพลงรักแต่อย่างใด เพราะว่าเพลงนี้มันถูกเกิดขึ้นจากความตายของหญิงสาวคนหนึ่ง แล้วก็ถูกเล่าร้อยเรียงออกมาผ่านปลายปากกาของคนที่ชื่อว่าพรายปฐมพร พรายปฐมพรเนี่ยเป็นศิลปินแนว progressive rock ที่ทำเพลงได้ลึกคลั่งแล้วก็มีมนต์ขลังมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว ซึ่งการที่เขาเขียนเพลงก่อนได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่เขาได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากแฟนเพลงของเขา จดหมายฉบับนั้นนะเขาได้รับในช่วงราวปี 2533 ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับช่วงที่เขาพักวงแล้วก็เหมือนลาออกจากวงการไปช่วงหนึ่ง เนื้อความช่วงต้นนะบอกว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาเขียนจดหมายมาหาพรายเขาชอบพรายแล้วก็เห็นพรายเป็นแรงบันดาลใจมากแค่ไหน แล้วท่อนต่อไปก็บอกว่าพี่สาวเขาคือเขามีพี่สาวคนหนึ่งที่ชื่นชอบพรายพอๆกันกับเขาเลย แต่ว่าพี่สาวคนนั้นน่ะเขาเสียชีวิตหรือว่าจากโลกใบนี้ไปก่อนที่จะได้บอกกับพรายด้วยตัวเองว่าเธอชอบเขามากๆ คือเนื้อความในจดหมายเนี่ยก็พูดประมาณว่าการตายของพี่สาวของเธอเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วก็ถ้าในวันนั้นน่ะพี่สาวของเธอไม่ลืมนึกถึงพรายหรือว่าไม่ลืมที่จะคิดว่าพรายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอได้มากขนาดไหน เธอก็อาจจะไม่ตัดสินใจที่จะจากไปก็เป็นได้ ก็เป็นเหมือนการบอกเล่าด้วยความเสียดายประมาณนั้น จดหมายฉบับนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของพรายค่อนข้างมากเลย เพราะว่ามันเป็นจดหมายฉบับที่ทำให้ตัวพรายเองเนี่ยเขาหวนกลับมาแต่งเพลงอีกครั้ง แล้วก็ทำให้พรายเนี่ยกลับคืนสู่วงการดนตรีอีกครั้งด้วย ซึ่งในเพลงก่อนเนี่ยเนื้อหาของเพลงมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของจดหมายฉบับนั้น เป็นจดหมายที่ เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับคน3คน ก็คือเป็นตัวแฟนเพลงที่เขียนจดหมายมา พี่สาวของเธอ แล้วก็ตัวตนสุดท้ายก็คือเรื่องราวของตัวพรายเองที่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับความรู้สึกหลังจากอ่านจดหมายฉบับนั้นด้วย ส่วนไอ้จุด3จุดเนี่ยคือจริงๆแล้วอะเพลงเนี้ยเพลงก่อนเนี่ยมันไม่ได้ชื่อว่าก่อนเฉยๆ แต่ว่ามันจะมีจุดจุดจุดอยู่หน้าก่อนด้วย ซึ่งไอ้จุดจุดจุดตรงเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยไร้ความหมาย เพราะว่ามันมีความหมายซ่อนอยู่แทนคำ3คำที่พรายเขาไม่ได้บรรจุลงไปในเพลง ก็คือคำว่าเธอจากไปก่อนนั่นเอง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยพรายเขาก็ไม่ได้เอาเพลงนี้ไปทำอะไรนอกจากแต่งไว้แล้วก็ร้องเล่นเฉยๆในห้องซ้อมหรือว่าในช่วงเวลาที่เขาว่างงานต่างๆเนี่ย ซึ่งมันก็มีครั้งหนึ่งที่คนคนหนึ่งคือสุกี้กมลเขาได้ยินพรายร้องเล่นในห้องดนตรีของเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบเพลงนี้มากๆเลย แล้วเขาก็อยากจะขอเพลงนี้ไปให้ Moderndog ซึ่งเป็นวงที่เขาดูแลอยู่ในตอนนั้นเป็นคนร้องในรูปแบบซิงเกิลได้ไหม
ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสด
ซึ่งพรายเขาก็รู้สึกว่าโอเคเราเต็มใจที่จะให้ Moderndog เป็นคนร้องเพลงนี้ ซึ่งพอถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นเพลงฮิตเพลงแรกที่เหมือน break through ตัววงของ Moderndog เนี่ยให้กลายเป็นที่รู้จัก โดยใน Collector Edition ของเพลงนี้มันก็มีเวอร์ชั่นที่พรายเป็นคนร้องเพลงก่อนปรากฏอยู่ด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของจุด 3 จุดหน้าเพลงก่อน ฝากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรี PeopleMusic ได้ทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
รักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป